ลุยดัน เอามันให้ตายครับผม จะตายยัง เอ้ย ตายไหม ชิ้นส่วนมันเริ่มหลุดแล้วครับ ตายแล้วฮะ ตายแล้วครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับผม เป็นศพนะครับ โอ้โห สุดยอดฮะ ตายแล้ว กว่าจะตายได้ ไอ้ตัวนี้เล่นเอาซะเหนื่อยเลย โอเคครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ โอ้โห บวกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราลองทำอีกสัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับ ดูซิว่า quest ต่อไปของเราคืออะไรนะฮะ แต่แปลกมาก มันไม่มีสัตว์ให้เราขี่หรอวะ ทำไมคนอื่นเขามีม้ากันหมดครับ เราไม่มีม้า อ่า นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะ ไปครับผม เขาให้เราไปไหน ไปตามเขานะครับ คือเรากดตรง quest เนี่ยมันก็จะวิ่งให้เราอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องให้มันเสียเวลา ไม่ต้องให้มันแบบเอาใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ไม่ต้องเอาไป ไปแปลให้เสียเวลานะครับ เรากดที่ quest เขาเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปอัตโนมัติเลยนะครับ เกม เอ็ม เอ็ม โอ บางเกมเนี่ย คือถ้าเกิดเราแปลภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ยไม่ มันเล่นยากนะสำหรับบางเกมนะครับผม คือถ้าเกิดเรากดทำ quest แล้วเนี่ยมันไม่วิ่งให้เราอัตโนมัติเนี่ยมัน มันเล่นยากนะครับว่ามันจะให้เราไปทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนนะครับที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนผมนะครับ คือเกมเนี้ยเราไม่ต้องไปเอาไปแปลเสียเวลานะครับ เรากดทำ quest มันก็จะวิ่งให้เราเลยนะครับ แต่เกมส่วนมากเนี่ย เอ็ม เอ็ม โอ ก็จะเป็นแนวนี้หมดแล้วแหละนะครับผม กดปุ๊บมันก็จะวิ่งให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราขี่ม้ามาถึงแล้ว เมื่อกี้เรากดผิดนะครับ มันวิ่งกลับเฉย โอเค ให้ทำอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ ตัวเกมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆสนใจก็โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ